สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาแนะนำแอปเบราว์เซอร์นะครับในระบบ iOS นะครับซึ่งมีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกโฆษณาในตัวนะครับ สามารถปกป้องข้อมูลที่เราท่องเว็บนะครับด้วย Face ID นะครับ มี Night Mode ในตัวนะครับ สามารถดูวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอหรือวิดีโอที่อยู่บน YouTube นะครับ เป็นลักษณะหน้าต่างลอยได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ แล้วก็ยังมี VPN ในตัวด้วยนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ ดาวน์โหลดลงมาแล้วเนี่ย ถ้าต้องการจะให้มี Face ID นะครับในการปกป้องข้อมูลเราเหมือนที่ขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับ ให้เข้ามาตั้งค่าก่อนที่มุมล่างขวานะครับ ปุ่ม More เป็นรูปเฟืองนะครับเพื่อนๆเข้ามาที่ Passcode Lock นะครับ เข้ามาครั้งแรกเนี่ย Passcode Lock เนี่ยมันจะ off อยู่นะฮะให้เพื่อนๆมา on นะครับ มากด turn on มันนะครับ ก็คือเขาจะให้เราตั้งนะครับ passcode นะครับ เราก็ใส่ passcode ไป หลังจากนั้นนะครับ มาเปิดสวิตช์เจ้า Face ID นะครับ นี่นะครับ ให้เป็นเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับว่ามันทำงานหรือยังนะครับ วิธีการทดสอบนะครับ ให้เพื่อนๆทำการ ย่อปิดแอปพลิเคชันไปนะครับ แล้วก็ลองเปิดขึ้นมาดูนะครับนะฮะเดี๋ยวนี้ผมเอาหน้าผมออกไปจากหน้าจอก่อนนะครับ นี่ถ้ามันขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับ แสดงว่ามันทำงานแล้วนะครับนี่นะฮะ โอเค ในหน้านี้นะครับ ในหน้าปุ่ม More มุมล่างขวาเนี่ย เพื่อนๆสามารถทำการเปิดฟังก์ชัน VPN ให้มันทำงานได้ด้วยนะฮะ ก็กดมาดูที่แท็บ VPN นะครับ แล้วกดเปิดสวิตช์นะครับ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราตั้งรหัสนะครับ เพื่ออนุญาตให้ VPN ทำงานใน iOS ได้ก่อน เราก็เข้าไปตั้งค่ามันนะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถทำการเปลี่ยนประเทศได้นะครับ โดยการแตะมาที่ตัวหนังสือ VPN นะครับ นะฮะ เราสามารถเลือกประเทศได้ว่าจะไปประเทศไหนนะครับ ก็แนะนำให้ตั้งประเทศให้เหมาะกับการใช้งานของเรานะครับ อย่างถ้าเราเข้าดูเว็บไทยอย่างเงี้ยก็เข้าเป็นสิงคโปร์เนี่ยก็จะเร็วหน่อยนะครับนะฮะแต่ทีนี้ผมจะปิดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดาวน์โหลดวิดีโอให้ดูนะครับ วิธีการนะครับก็เข้ามาที่แท็บ Browser นะครับ ตรงนี้นะครับนี่สมมุติว่าผมจะหาวิดีโอ 4K เนาะฟรี วิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะลองทำเป็นไฟล์วิดีโอให้ดูก่อนนะว่าหน้าต่างลอย ฟรีวิดีโอเนี่ยดูยังไงสมมุติว่าเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมหา 4K วิดีโอ ในหน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอฟิลเตอร์นิดนึงเอาเฉพาะ 4K นะครับ ขนาดไฟล์ 4K โอเค สมมุติว่าเอา อันนี้แล้วกันนะครับ เรากดดาวน์โหลดนะครับ ตอนแรกเนี่ยถ้ามันมีอะไรเด้งขึ้นมาเยอะเนี่ยกด cancel ไปก่อนนะครับ จนกระทั่งมันจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็น ชื่อไฟล์ .mp4 นะครับ เราก็ถึงจะกดนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับนี่นะฮะเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้คือไฟล์วิดีโอจริงๆแล้ว กดดาวน์โหลดมันจะไปอยู่ในแท็บดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมฮะโหลดเร็วมากนะฮะ90 เมกแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็วิธีการนะครับ ในหน้าพอเราได้ไฟล์วิดีโอแล้วเนี่ยไฟล์วิดีโอตัวนี้สามารถกดดูนะครับ หรือว่าจะกด แชร์ไปที่โซเชียลอื่นๆก็กดได้นะครับ ในที่นี้วิธีการทำให้มันเป็นหน้าต่างลอยนะฮะเพื่อนๆกดให้มันเต็มจอแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วกดย่อนะครับมาที่ มุมบนซ้ายนะฮะมันจะมีเครื่องหมายสำหรับย่อวิดีโอนะครับ พอย่อไปแล้วเนี่ยเราถึงกดมาที่หน้าจอ Home นะฮะมันถึงจะมีหน้าต่างวิดีโอตัวนี้นะฮะก็สามารถลอยอยู่บนแอปต่างๆได้หมดเลยนะฮะจะเป็นบนเราเปิด Blockdit หรือพันทิป Facebook Line อะไรเนี่ยก็ ตัววิดีโอเนี่ยมันก็จะเล่นไปด้วยนะครับเห็นไหมฮะ วิดีโอก็เล่นไปด้วยแล้วก็ถ่ายหน้าฟีดไปนะครับดูข่าวอะไรไปเนี่ยครับ ต่อมาผมจะลองใช้กับเจ้าตัว แอป YouTube ดูนะครับ เพราะว่าหลายคนก็น่าจะอยากใช้ฟังก์ชันนี้กับตัว YouTube ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอปิด หน้านี้ไปก่อนนะครับ ปิดวิดีโอนี้ไปด้วยนะฮะได้ไม่งงนะครับ อ้อ ในหน้านี้เพื่อนๆสามารถเข้าผ่าน VPN ผ่านเจ้าตัวรูปโล่ได้ฮะในนี้นะฮะจะเห็นนะฮะรูปโล่มีรูปโล่เนี่ยเราก็สามารถเลือกเข้า VPN จาก ในหน้านี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้า YouTube ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็เพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ช่องคนอื่นนะฮะก็เข้าช่องตัวเองนะครับ Android สมมุติว่าผมเปิดวิดีโอสักตัวหนึ่งนะครับในช่อง Easy Android มาเอาตัวแรกเลยแล้วกันเนี่ยนะฮะโอเคผมไม่ดาวน์โหลดนะ
สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่จะช่วย
ก็เดี๋ยวเพื่อวิดีโอมัน ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
เพิ่มประสิทธิภาพเครื่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วหน่วยความจำนะครับเพิ่มที่ว่าลดความร้อนนะครับแล้วก็
เช่นเดียวกันถ้าเพื่อนๆต้องการจะทำให้มันเป็นหน้าต่างลอยนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ย กดเข้ามาที่ตัววิดีโอแล้วขยายให้มันเต็มจอแบบนี้นะครับ
ยังสามารถปรับแต่ง Auto Start ได้นะครับก็คือแอปไหนที่เราไม่อยากให้มัน
หลังจากนั้น
ทำงานอัตโนมัติเนี่ยสามารถทำการปรับจากแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะคะให้ส่วนไอตัวที่เป็นแอปปลอมเนี่ยที่ผมเจอมานะครับก็คือจะให้เพื่อนๆระวังไว้นิดนึงนะคะแอปตัวนี้จะอยู่ใน
ทำการ ย่อวิดีโอนะครับทำการย่อวิดีโอ โดยกดที่ มุมบนซ้ายนะฮะมันจะมีเครื่องหมายย่ออยู่พอมันย่อเสร็จอย่างเงี้ยเรากด มาที่หน้าจอ Home นะครับ ให้นะฮะตอนนี้ก็
ในหมวดหมู่ของ
จะเห็นไหมครับว่าไม่ว่าผมจะไถไปหน้าไหนนะครับก็
แอปที่เป็นมาแรงนะครับแล้วก็เป็นอันดับแรกสุดเลยนะฮะคือ Memory Booster ตัวนี้นะครับริก
ไม่มีปัญหานะครับไม่หลุดนะฮะตัววิดีโอของผมยังคง run ไปต่อเนื่องนะครับเนี่ยผมจะเข้า Blockdit นะครับหรืออะไรพวกนี้
ไม่แนะนำให้โหลดนะครับ เพราะว่าโหลดไปแล้วเนี่ยอาจจะมีโฆษณาอาจจะติดไวรัสได้นะครับ
ตัววิดีโอมันก็ยังคง run ไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าเป็นแอปที่ Copy แอปที่ผมแนะนำมาอีกทีหนึ่งนะฮะเรารู้ได้ไงนะครับผมลองลงมาแล้วนะฮะเห็นไหมครับนี่
ตรงนี้ก็จะเป็น วิธีการนะครับที่ใช้ผ่านแอปตัวนี้ซึ่งผมว่ามัน ง่ายดีนะครับบล็อกโฆษณาด้วยมี VPN ด้วยแล้วไม่ต้องไปเข้า
Booster Lite ตัวเดียวกันเลยนะฮะ interface ข้างในเนี่ยคือ Copy กันมาเลยนะครับ โอเค ก็แนะนำไว้นะฮะให้โหลดตัว
โหมด อะไรนะเดสก์ท็อปอะไรให้วุ่นวายเหมือนใช้แอป Safari นะครับก็
ต้นฉบับนะครับเมื่อโหลดตัวต้นฉบับไปแล้วเนี่ยโอเค
ง่ายๆแค่นี้แหละครับ
เราจะได้ Memory Booster Lite มานะครับจากบริษัท AIO นะ
เจ้าแอปตัวนี้ก็โหลดมาได้ฟรีเลยนะครับจาก App Store นะครับชื่อ
โอเค เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ยก็เขาจะมีขอสิทธิ์อะไรก่อนนะฮะ
Private Browser with AdBlock นะครับเห็นไหมฮะได้
เราก็
รีวิวเรตติ้งถึง
ให้สิทธิ์ไปนะครับ
4.8 ดาวนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับพลาดมากนะครับ
ทีนี้ จะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้ใช้งานนะครับ
ถ้า
เนี่ยสองหน้านี้นะครับ
ไม่มีแอปนี้ในเครื่องนะครับแล้วเราใช้ระบบ iOS นะครับ
หน้าที่เป็นกราฟตรงนี้ก็คือเป็นโชว์
ก็
ลักษณะ
ใช้งานดูนะครับ
ตัว
รับรองว่าติดใจนะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
หน่วยความจำที่ถูกใช้ไปอยู่นะครับ ถ้าเราจะเร่งความเร็วเนี่ยเราก็สามารถ
กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
กดเร่งจากตรงนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ